ขอมอบดอกไม้ในสวน
เขียน สเก็ต
เพื่อมวลประชา
มาว่ามีคนสองคนกำลังนั่งรถไฟไปแล้วคุยกัน
จะอยู่แห่งไหน
ผู้ชายมองไปทางหน้าต่างให้โจทย์แค่นี้
จะใกล
ผมก็เขียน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 
้จะไกล จนสุดขอบฟ้า
เขียนเสร็จปุ๊บ เขาก็มาดู
ขอมอบความหวังดังดอกไม
เขาก็ 1 2 3 4 ออกเหลือผมไว้
้
แล้วก็ถามน้องจบจาก
ปลี สด สวาย
มหาวิทยาลัยไหน
นา
ผมก็บอกไป ผมรับทุนนะ
เป็นกำลังใจ
คุณจะเอาเงินเดือนเท่าไห้ร่
ให คุณเป็นกำลังใจ
นะไปซ่อนเอาไว้
ให้เธอเป็นสิ่งเสนอ
ให้ความสำคัญในระดับล้าหลัง
ให้มา
เรียกว่าไปนั่งอยู่แถวไกล
ดวงตะวัน
ซึ่งแล้ว
ให้กำลังใจนะฮะ
ทอแส
ก็ โปรแกรมเรามันก็โปรแกรมเล็กๆนะฮะแต่เราอยู่กันแบบพี่แบบน้องนะฮะ
ง มิท้อแร งอับรา
จริงๆทุนนี้ถ้าเกิดมหาลัยจ้างให้ผมสอนมากกว่านี้นะฮะ
เป็นเปลวไฟที่ไม่นานเป็นสายทาน
หมายถึงว่าชั่วโมงแพงกว่านี้นะผมก็ให้หมด เพราะผมตั้งวิชาว่าผมจะไม่เอาเงินค่าสอน
พาเป็นแผ่นฟ้าผ่าน
นะฮะผมมีความรู้สึกว่าไอ้ความรู้ที่ผมมีอยู่เนี่ย มันวัดเป็นปริมาณไม่ได้นะแต่มันสามารถถ่ายทอดมาได้ นะฮะก็ดีใจกับนักศึกษาที่ได้ทุนนะฮะแล้วทุนที่นี่แปลกนะฮะเพราะว่า คุยกับอาจารย์ น้องๆใหม่ๆว่าเราควรจะให้ทุนแบบใหม่นะ เราไม่ควรจะให้ทุนกับนักเรียนที่เรียนดีอย่างเดียวแล้วไม่เคยช่วยเหลือคนอื่นเลย นะฮะ เหมือนที่อาจารย์สามารถพูดเราเน้นทุน ทำงานดีแล้วก็เรียนเก่ง นะฮะช่วยเหลือคนอื่นนะครับแล้วก็เลยเกิดทุนนี้ขึ้นมาผมอยากจะ ขอบคุณดร.สามารถนะที่ให้โอกาสดีด้วยนะ ผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ดวงตะวันทอแสง มิถอยแรงอับรา เป็นเปลวไฟที่ไม่นานเป็นสายทานที่ชุ่มป่าเป็นแผ่นฟ้าทานโทน ขอมอบดอกไม้ในสวน ให้หอมอบอวนสู่โช จงสบสิ่งหวัง ให้สมตั้งใจ ให้คลายมองมอง
ครับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 13 กุมภาพันธ์ 2558 วันนี้เนี่ยภาคเช้าเนี่ย เรามีพิธีบวงสรวงองค์พิฆเนศ ด้วยความเชื่อและศรัทธาในองค์พระพิฆเนศเพราะว่าโปรแกรมวิชาทัศนศิลป์นั้นเนี่ย องค์พระพิฆเนศองค์นี้เนี่ยถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของโปรแกรมวิชา สร้างมาตั้งแต่ปี 2540 ถึงขณะนี้ 2558 นี่ก็ 18 ปีพอดี สำหรับ การทำงานวันนี้เนี่ยบ่ายโมง 13 นาฬิกาเราจะมีแถลง ผลงาน 10 ปีที่ผ่านมาของโปรแกรมวิชาแล้วอีก 10 ปีข้างหน้าโปรแกรมวิชาจะมีทิศทางเดินไปข้างหน้าอย่างไร ช่วงเย็น เราก็จะมีงานเลี้ยง เพื่อแสดงความยินดีกับนักศึกษา ที่ได้รางวัล ทั้งระดับนานาชาติคือท่านอาจารย์ธนะชัย พรหมรัตน์แล้วก็รางวัลเพชรยอดมงกุฏซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกที่คณาจารย์นักศึกษาเราคว้ารางวัลได้เยอะแล้วก็เป็นรางวัล ลำดับต้นๆคือรางวัลที่1ของประเทศนั่นเอง ก็เชิญ นิสิตนักศึกษาศิษย์เก่า ที่เห็นความสำคัญของโปรแกรมวิชาเย็นนี้มาเจอกันที่ลานพระพิฆเนศมีอาหารดนตรีให้ฟังและให้ทานร่วมกันครับ
จะใกล้จะไกล จนสุดขอบฟ้า ขอมอบความหวังดังดอกไม้ปลี สดสวาย นา เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอ ให้มา ดวงตะวันทอแสง มิถอยแรงอับรา เป็นเปลวไฟที่ไม่นานเป็นสายทานที่ชุ่มป่าเป็นแผ่นฟ้าทานโท
ให้นักศึกษาภูมิใจเลยว่า โปรแกรมวิชาชายขอบยานทัศนศิลป์ ถ้าไม่ได้คุณงามความดีของอาจารย์นักศึกษาที่เป็นอภิชาติบุรุษจะไม่มีวันนี้แน่นอน ฉะนั้น สิ่งนี้ มันสำคัญกว่าคนที่มาร่วมงาน จะมา5 คน10 คน20 คนอย่าไปสนใจที่มาวันนี้หัวใจทั้งนั้น
แรงอับรา เป็นเปลวไฟที่ไม่นานเป็นสายทานที่ชุ่มป่าเป็นแผ่นฟ้าทานโทน ขอมอบดอกไม้ในสวน ให้หอมอบอวนสู่ชม จงสบสิ่งหวัง ให้สมตั้งใจ ให้คลายมองมน ก้าวต่อไปตราบชีวิตสุด ดุจกระแส ชน เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอ ให้คน เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้คน เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอ ให้คน เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอ ให้คน เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้คน